เกมที่สองนะฮะ ไม่งั้นผมแพ้เวลานะครับ ขอบคุณคุณอาด้วยนะฮะ แต้มเบียดหัวใจมากนะครับ แต้มนี้เอาไหม ม้าขโมย ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเล่นนะฮะ ไม่อยากเล่นม้าขโมย ไป เกมสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะนอนละ เดี๋ยวผมวางแทร็ป อ๋อ โอเค คุณอาเลือกเล่นแต้มเดิมเนี่ย อ่า มา มา สู้กันเต็มทรงดีกว่าครับ แต้มนี้อีกแล้วเหรอครับคุณอา เบี้ยริมหรือเปล่า นั่นเบี้ยริม เอาเข้าแต้มผมนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กินไปก่อน มันจะออกเป็นแท่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ทิ่มเข้าไปแบบนี้ครับผู้ชมจำแต้มนี้ไว้นะฮะ ทิ่มเข้าไป ถ้าเขาขึ้นมาก็เม็ดกินเข้าไปเลย เนี่ย เนี่ย เคสเนี่ยครับ เม็ดกินไปเลยเนี่ย เม็ดกินไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วดูเขาใช้ตัวไหนกินเนี่ย ดูว่าเขาใช้ตัวไหนกินนะครับ ถ้าใช้ม้ากินให้ใช้ม้ากินนะครับ ให้ใช้ม้ากินแบบนี้นะฮะ แล้วก็กระโดดไปแบบนี้นะฮะ ปักเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเรือมากดม้าเรานะครับ อ่า ทีนี้พอกดแล้วมาคิดกันสักนิดนึงนะฮะ จังหวะนี้เนี่ยเราต้องเอาเรือมากดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ่มเบี้ยปุ๊บเขามีจังหวะที่จะเดินเรือลงมาจับกินสองนะครับ ให้เราเรือเอาเรือขวามือนะครับ กดที่โคนเราเนี่ยแหละ ทีนี้เขาจะรีบเอาม้ามาผูกนะครับ ด้วยความที่เขาเห็นว่าเบี้ย เอ่อ เบี้ยเขาขาดอยู่นะฮะอ่า แล้วเราก็ทิ่มเข้าไปแบบนี้ฮะ เขาเรือเขาต้องรีบวิ่งจู๊ดไปนู่นเนี่ย ดูซิเขาจะแก้ผมยังไงนะครับ มันเป็นแท็บนะครับ มันเป็นล็อก เป็นการวางกับดักนะฮะ ถ้าพูดกันภาษาหมากรุกนะเรากินก็กินกับว่าไปก่อนนะ ยังติดล็อกเดิมอยู่นะ ดูเขาจะวางเรือตาไหนนะครับ มีตาเดียวนะครับที่วางได้ก็คือ ไปให้สุดนะครับ ซ้ายมือนะ นี่เป็นแต้มม้าเทียมเอาไว้ตีม้าโยงขวานะครับ ในกรณีที่เดินเรือมาแบบนี้นะ เข้าล็อกหมดเนี่ย แต่ทีนี้ขุนผมเนี่ยมันยังไม่ขึ้น มันจะทำให้เสียจังหวะหนึ่งทีนะครับ ผมไม่ยังไม่สามารถตีเขาได้ต่อเนื่องนะครับ เนี่ยเขาพอเขาเดินเรือตรงเนี้ย ปกติเนี่ยผมต้องปักโคนขึ้นไปเลยนะ ผมต้องปักโคนขึ้นไป ทีนี้ถ้าปักโคนเขาโดดม้ากินเนี่ย เอ่อ เอ่อ ผมขาด ไอตัวนั้นผมขาดเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น มันยังเล่นไม่ได้ในจังหวะนี้ นะครับ ผมต้องเลือกให้ดีว่าเดินขุน ไปตาไหนดี ขึ้นไป เขาเดินเรือมา ปักโคนขึ้นไป เขาม้ากิน กิน อ่ะ เดินขุนไปตานี้ครับ อือหือ เนี่ย ผมถึงบอกว่ามันเสียจังหวะไปทีหนึ่งนะครับ ก็คือจังหวะที่ ที่เรือผมนั้น ยังเชื่อมไม่ถึงกันนะครับ ไม่อย่างนั้นล่ะก็มีเฮ กลายเป็นรองหรือเปล่า ขอดูนะครับ สามเบี้ย สลับตำแหน่งก่อน สลับตำแหน่งก่อน รีบเอาม้าไปยืน เอาม้าไปยืน เอาโคนไปยืนแท่นก่อนนะ ตอนนี้เรือเขาไร้อำนาจอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เออ ออก เจ้าเรือออกนะฮะ ไม่ให้ออกครับ ยื้อไว้ครับ ยื้อไว้ ดื้อไว้ก่อนนะ ดื้อไว้ก่อน เดินขัดใจครับ เดินขัดใจไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว คุณอาทำอะไร โอ้ย คุณอาทำอะไรเนี่ย ขึ้นไปตีเลยดีไหม เอา มา โอเค ถ้าแบบนี้ ปักเข้าไป มาล็อกไปก่อนครับ มาล็อกโคนมาแน่ เพราะฉะนั้นเสริมโคนขึ้นไป เสริมโคนขึ้นไปก่อน อืม มีเหตุผล โคนไหลเป็นสายน้ำเลยฮะ ไป ต่อ เหมือน เหมือนเป็นต่อเรือลำหนึ่ง <laughs> เรือเขาออกใช้งานไม่ได้นะ แกล้งเขาอยู่นะตอนนี้ ไล่ม้าไป เดี๋ยวผมจะเอาโคนให้เม็ดกินเลยดีไหม ม้าต้องโดดหนี ถวายเรือ ถวาย ถวายอะไรให้ได้ให้ได้มั่งนะ แป๊บหนึ่งนะตัวเขาติดไปหมดเลยนะครับ ตัวเราก็ อ่ะ เอาขุนติดทีดิ นั่นแน่ ไม่สนใจแล้ว ไป เน้นตี เรือเขาติดนะครับ เรือเขาออกใช้งานลำบากมากเลยนะฮะ อ่า เข้าแต้มไหม อันไหนก่อน อันไหนหลัง กิน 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 กดแล้วกิน กินเรือ อ้าว ไม่มีอะไรนี่ แต้มนี้ ให้ไปเลยเบี้ยตัวนั้นนะฮะ อืม ไม่ได้เขากดได้ เขากดได้ ผู้ชมอาจจะงงเอ๊ะมันมันคิดอะไรของมันอยู่วะ <laughs> เขากดได้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ผมจะปักโคนไปตรงๆเนี่ย ไปกินเรือเขาเนี่ย ถ้าปักไปเขากด ลองก่อนนะครับลอง ลองให้เบี้ยตัวนั้นหลอกให้เขาไปกินก่อนนะดูเขาจะกินป่ะ ดูก่อนว่าเขากินป่ะ ไม่กินนะครับ เหมือนเขาจะรู้นะ อืม เขารู้ทันผม เดินโคนไล่ม้า เดินโคนไล่ม้าครับใช้โคนให้มีประสิทธิภาพ โอเค เข้าล็อกผมหรือเปล่า น่าจะเข้าล็อกผมแล้วนะ เดินโคนไล่อีกทีแล้วแทงโคนตรงๆเดินโคนไล่อีกที จะกินเรือนะแต้มนี้น่าจะได้กินเรืออยู่นะครับ เรือแลกโคน ทิ่ม ล็อกไว้ โอ้ได้นี่ได้ได้ได้แทงไปเลย จะกินเรือนะแต้มนี้จะกินเรือ ไอ้โคนตัวนู้นเก่งมากนะครับ ปุ๊บเข้าไป ทีนี้เอาเรือเอาขุนไปติดกินเรือม้ามาเดี๋ยวแทงม้าไล่อีก แทงเบี้ยไล่ม้าอีก สวยงามพระรามแปด เนี่ยทุกอย่างมันถูกวางล็อกมาหมดแล้วตั้งแต่ตอนแรกครับ อันนี้ผมถอด เอ ไอ มานะ แต้มนี้สวยนะครับ ควรศึกษาไว้ อ่า เขาจะกินโคนผมนะฮะ <laughs> เขาจะโดดมากินโคนผมนะท่านผู้ชม พอผมกินเรือใช่ป่ะ เขาก็จะเอาม้าลุกกินโคนผม เดี๋ยวมันมีผมสามารถแก้อย่างอื่นได้หรือเปล่าขอดูก่อนนะครับ ก็เป็นโคน เป็นโคนแลกเรือ ใช่ไหม ถอยโคนลงมาไล่ก่อนได้ปะเนี่ย ถอยโคนลงมาไล่ม้า โดนเรือกด ถอยโคนลงมาไล่ม้า โดนเรือกดจะกินเรือไม่ได้ แทงโคนไปตรงๆ เรือย่อมาทีนึงไม่ได้อีก กินเรือโดนม้าลุกคาด ต้อง ต้อง ต้องเอาฮะ ต้องเอา ต้องเอา มันมาขนาดนี้แล้วครับ ทีนี้ต้องรักษาเบี้ยตัวหัวใจให้ได้ครับ เบี้ยหัวใจก็คือเบี้ยตัวข้างล่างนะครับ ไอ้เบี้ยข้างล่างเนี่ย แต่เบี้ยหัวใจเสียไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นโคนสู้เรือนะครับ เช็คครับ ต่อไปเช็คครับ ตัวอะไรขาด เช็คก่อน เบี้ยทำท่าจะขาดนะครับ เออ ยังมีจังหวะ ขายตัวไหนได้อีกไหม ขายไม่ได้ ไปเลย เดี๋ยวลองวาง กิน โยกม้า โอเค ไป ใช้เรือให้เป็นประโยชน์นะครับ เบี้ยให้เขาไปเถอะ อ้าว กินแล้ว ทำไมกินแบบนี้ล่ะครับคุณอา ผมกินคืนได้นะครับ เท่ากับเปิดคลองให้ผมตีสองฝั่งเลยนะฮะเนี่ย อื้อ อ๋อ มีแต้มลุกคาด แม่แสบจริงๆแต้มนี้ ถ้าผมไปกินเขาเขาลุกคาด แล้วถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เบี้ยหัวใจผมจะเสียด้วยนะฮะ อืม แสบแสบแสบ เอาไปก่อนหนึ่งตบ ถอยตามนั้นใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม่กินก็ได้เบี้ย เอาเน้นตีเร็วครับ เน้นเร็ว เป็นเรือนี่ หนึ่ง สอง สาม เราเสียอะไรไปวะ ทำไมเรามีตัวใหญ่สามตัววะ เขามีสี่ตัว งงเหมือนกัน ช่างมัน อ๋อ โคน จังหวะนั้น จังหวะโคน แต่ตำแหน่งนี้ผมต้องเหน็บเบี้ยให้หมดนะ ไม่งั้นมันจะออกแพ้กับเสมอนะเนี่ย ขุนเขาอยู่ไม่ดี โอเค พอได้อยู่ ต้องหยิบวิชาหมัดหนักที่เคยเล่นมาใช้แล้วนะฮะ ไม่อย่างนั้นนี่ชนะไม่ได้นะ เผลอออกแพ้ด้วย เอาไปไม่สนใจแล้ว กิน กินเล็กกินน้อยกินให้หมด ตอนนี้ต้องกินให้หมดนะฮะ เดี๋ยวค่อยโยกม้าขึ้นไปช่วยอีก กิน เดี๋ยวโยกม้าขึ้นไป เฮ้ย ทำไมคุณอาเดินแบบนั้น ผมอ่านทางม้าผมก่อนนะ ล็อกไม่ให้ขุนกระดิก ล็อกยังไง ล็อกก่อนล็อกก่อนเดี๋ยวเขาขุนไต่มาหาผมยุ่งเลย โยกม้า โยกม้าไปจับอืม โยกม้าไปจับ โหถอย ถอยสวยซะด้วย กินสองชนะไหมเนี่ย ลุก ตำแหน่งมันน่าชนะนะโอเคต้องเอาครับ กินลุก ตำแหน่งน่าชนะอยู่นะฮะ มีแต่จะชนะกับเสมออยู่ในมือฮะเอาไว้ก่อน กิน บีบเอาเบียดเอา เพราะว่าขุนเขาอยู่ตาไม่ดี ไปไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ต้องใช้ความหมัดหนักนะฮะ จะออกเสมอเว้ยเดี๋ยวนะ เดินยังไงไม่ให้เสมอ ไป ยืดให้สุดไปเลย ไปให้สุดกู คุณอารังสรรค์ ใครที่แข่งออนไลน์บ่อยๆเนี่ยก็จะ เจอท่านบ่อยๆนะครับ ท่านใช้ฉายาว่าแมวน้ำนะครับ Water Cat นะ เขาจะกินเบี้ยผม ถ้าผมเดินขุนขึ้นไปนะเขาเขากินเบี้ยผมแน่ งั้นงั้นงั้นลองลองไม่ขึ้นครับลองลอง ให้จังหวะผมเดินอีกแล้ว เนี่ยเป็นจังหวะผมเดินนะ ผมก็จะไปจับกินเบี้ยนะครับ เอาโคนมาเดี๋ยวผมก็ยังไงอะ ไล่โคนเข้าไปอีก กินเบี้ยเข้าไปอีก สุดท้ายมันจะออกเป็นอะไรเนี่ยเป็นเรือเบี้ยเทียมเหรอ เรือเบี้ยเทียมขุนอยู่ตาแปดหน้าไล่นะ น่าลอง ผูก ผูกเสร็จทีนี้จะผูกยังไงกับเราต่ออีกอะ โคนตัวนี้ปล่อยให้มาไม่ได้นะครับต้องรีบยึดอำนาจโคนก่อนลองเล่นแต้มเจาะเจาะแจ๊ะจุกจิก ปล่อยละปล่อยขุนขึ้นมาละ เอาเรือมากั้นอำนาจโคนก่อนนะครับ ถ้าปล่อยให้อำนาจโคนขึ้นมาเนี่ยจะออกเสมอสูงนะฮะ โอเคติดผูกม้าเรียบๆเนี่ย อืม เรือเขาผูกนี่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเข็นเบี้ยไปไง ให้เรือติดๆอยู่งั้นนะฮะ เข็นเบี้ยได้ไหม เข็นเบี้ยไปทีนึงไป จังหวะนี้ต้องละเอียดนะฮะ แพ้ไม่มีนะมีแต่เสมอกับชนะนะฮะ อ่า เขาเห็นนะฮะ เมื่อกี้ถ้าเกิดเขา ถอยกลับไปอีกตาเขาจะโดนผม ใช้ม้าลุกนะครับ ตอนนี้เท่ากับว่าได้หงายหนึ่งตัว แป๊บหนึ่งนะครับ ขออ่านแต้มก่อนนะครับ โยกม้าไปจับโคนได้อีกทีหนึ่ง เสียโคนเนี่ยเนี่ย เขาเสียโคนแล้วนะ โคนน่าจะฟรีนะครับ โยกม้าไปจับโคน อ๋อ เขาแทงโคนมาตรงๆได้ โยกม้าไปจับโคน เขาแทงโคนมาตรงๆ โยกม้ากลับมากินอีก เออ หลาย หลายช็อตนะครับ หลายช็อตแป๊บนึง โยกม้าไปจับโคน แทงโคนมาตรงๆ โยกม้าไปจับอีก หรือจะกินเบี้ยธรรมดาเรียบๆไปก่อน ก็ดีนะ เรือลุก อืม เรียบๆไปก่อน กิน เอาม้ากิน แทงโคนมาตรงๆ เรือลุก ม้ากิน แทงโคนมาตรงๆ ม้าโดดลุก โอเค ได้ครับ ม้ากิน ชนะนะ อย่างนี้น่าจะบีบได้นะครับ อ่า เนี่ยใช้ม้าลุกครับ กินโคนฟรี โอเค